เกี่ยวนะไร่มันสำปะหลังนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาขอทราบ ว่าหลังจากที่เก็บเกี่ยวไปแล้ว วันนี้ได้ได้กี่ตันเนี่ย ประมาณ
รวมรวมหมดเลยเหรอ
รวมประมาณรวม
รวมหมดทั้งแปลงเลย
ทั้งแปลง
เอ่อ
อ่า
เจ็ดไร่นี้ได้ประมาณหกสิบตันนะครับ
เจ็ดไร่หกสิบตัน
ครับผม
โอ้โห แล้วเมื่อก่อนๆเป็นไง
อ๋อตอนนี้เขาเขาเพิ่งทำไง
อ๋อเพิ่งทำใช่ไหมอ๋อนี่
เออใหม่ๆอ่า
นี่นี่นี่ทำครั้งแรกเลย ทำครั้งแรก
แล้วเขา
แล้วแล้วเราก็ฉีดไปแค่กี่ครั้งเนี่ย
สอง
สองครั้งแค่นั้นเอง
ค่ะ
โอ้มันได้หกสิบตันเท่านั้นนะเจ็ดเจ็ดไร่เนี่ยนะโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะเนี่ย ดีใจไหม
ดีใจมาก
<laughs> ขนาดขนาดคนมาเก็บยังโอ้ยังตกตะลึงนะตกตะลึงเลยว่าโอ้ ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยมันใหญ่ขนาดนี้ นะแล้วน้ำหนักก็ดีด้วย
ครับ
ครับน้ำหนักดีด้วยแล้วแล้ว
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์แป้งก็ดีด้วย
เปอร์เซ็นต์แป้งก็ดีด้วยเนี่ยคือเห็นเห็นเลยนะเห็นเห็น
อ่า ไม่เหลือตัดต้นเอาไปทำพันธุ์แล้วก็ยังดีอยู่
โอ้โห อืมนี่
เมื่อก่อนเมื่อก่อนคือว่าตัดต้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะไม่ถึงยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดหรอก
ครับ
ประมาณยี่สิบกว่า
อืม โอ้ อันนี้ก็เปอร์เซ็นต์ดีมากเลยนะโอ้นี่แหละ หลังจากที่ใช้ อาร์ ดี ไปแล้วมันมันเห็นผลอย่างนี้เพราะว่าเขาเป็นเป็นเป็นสารบำรุงโดยเฉพาะเลย นะจะจะโตเร็วต้นจะเจริญเติบโต
อ่า
แล้วมันทำให้ดินดินดีด้วย
ครับ
มาถึงต้นถึงโตหัวถึงใหญ่
อ่าแล้วก็
นะ
มันก็ไม่ค่อยเน่าด้วย
มันไม่เน่าด้วยใช่ไหมเออแต่เออเมื่อกี้เห็นคนเก็บนะเขาบอกว่า
เอ่อ เน่าก็
โอ้
เน่าเป็นบางหัว
เออ
ส่วนมากมันยังเน่าทั้งกก
อืม
อ่าอันนี้เน่าเป็นบางหัว
เป็นบางเป็นบางอันใช่ไหมแต่เขาไปดูที่อื่นๆที่คนเก็บเขาบอกว่าเก็บไร่อื่นๆเขามีมีเน่า
อ่า
มีเน่ามีเน่าแต่ที่นี่น้อยมาก
น้อยมาก
น้อยมากนะฮะนี่ฉีดแค่สองครั้งนะ นี่ฉีดไปแค่สองครั้งเองนะ
ครับ
โอ้โห
ถ้าสี่ครั้งจะปัดได้ละ
ถ้าสี่ครั้งจะขนาดไหนแล้ววะ <laughs> โอ้โหนี่
เจ้าของเป็นล้มแง่ๆละ
นี่นี่ นี่
ตอนนี้เราอยู่หม้องใดคืออ้าย
อยู่
น้ำอ่างครับ น้ำอ่างอำเภอตอน จังหวัดอุตรดิตถ์
อืม มื้อนี้ก็ได้พามาชมบ่
ครับพามาชมข้าวโพดครับ
ข้าวโพดอ้ายพันธุ์หยังจ้ะ
พันธุ์ ซี พี เอฟ สิบหกครับ
พันธุ์ ซี พี เอส สิบ่ให้ก็พันธุ์อิหยังก็ปืนบ่
อืม
ยี่ห้อบ่อ้าย
ครับ
เอาอ้ายรู้ได้จั่งใดว่ารู้จัก อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งได้จั่งใดจ้ะ
อ๋อ เมื่อผมไปช่วยเขาขุดมันครับ เห็นมันหัวเขาใหญ่ดี
ขุดมันอยู่แถวๆบ้านนี่บ่จ้ะ
ครับ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ
มันใครนะ
ไปไปมันของไผจ้ะ
มันของพี่เกตครับ
อ๋อ พี่เก๋ อ๋อ เพิ่นใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งบ่จ้ะ
ใช่ครับ เพราะ
อืม
มันเขาหัวใหญ่แล้วก็มันไม่เน่า
ค่ะ
เลยศึกษาเลยถามเขาดูครับ
อ๋อ
จะเอามาทดลองมั่ง
เพิ่นก็เลยบอกให้อ้ายมาว่า เออ มันตัวนี้มันใช้ดีแบบนี้บ่
ครับ
อ๋อ ก็เลยเบิ่งว่าผลิตภัณฑ์ตัว อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนี่มันเป็นแบบใด อ้ายก็เลยมาลองศึกษา
ใช่ครับลองลองศึกษาดูครับ
อ๋อ อืม
ว่าเราเราจะมาลองกับข้าวโพดด้วย
ค่ะ
ว่าเราเวลานั้นนะเราจะดูว่ามันจะได้ผลผลิตแบบไหนครับ
อืม ก็ลองเบิ่งเนาะอ้ายเนาะ มันบ่มีสารเคมีอิหยังเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่า อ่า ตัวใช้ อาร์ ดี นี่ มื้อนี้เรามาลองใช้กับข้าวโพดเบิ่งรอบแรกเนาะ
ครับ
ลองเบิ่งว่าผลิตภัณฑ์มันสิเป็นแบบใด
ใช่ครับ
กับปีก่อนก่อนนี่มันเป็นแบบใดแหน่อ้าย
มันก็เราใช้มาหลายอย่างครับ
อ๋อ
มันก็บางครั้งมันก็ได้ผลผลิตตามเป้ามั่งบางครั้งมันก็พลาดไม่ถึงอะไรเงี้ยครับ
อืม ลองเบิ่งปีนี้เนาะ
ครับ จะลองเบิ่งดูครับ
ว่ามาใช้ผลิตภัณฑ์ตัว อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนี่มันเป็นแบบใด
ครับครับ
มื้อนี้ก็ อ่า พวกติ๊กก็อยู่ในทีมงานของท่านดอกเตอร์กรนะจ้ะ เลยว่าเอาโดรนมาบินให้
ครับ
กับข้าวโพดเบิ่ง ลองใช้ผลิตภัณฑ์เบิ่ง เดี๋ยวเราลองไปติดตามเบิ่งว่าเดี๋ยวไปผสม ผสมน้ำจ้ะอ้าย
ครับครับ
ไป ว่ามันประหยัดลดต้นทุนขนาดใด เราบ่ได้ไปผสมตัวอื่นเลยได ผสมตัวนี้ใส่ตัว อาร์ ดี ตัวเดียวเลยจ้ะ ใส่ฟ้านี่นอกเด้ออ้ายเด้อ ใส่ฟ้านี่
ครับ
นี่แหละ ใส่ตัวเดียวผลิตภัณฑ์ อันนี้ใส่สำหรับกับบินโดรน ขวดหนึ่งมันห้าร้อยซีซี แต่ว่าน้ำเราแค่สิบร้อยห้าสิบลิตร ใส่แค่สิบห้าฝา แถวนี้เขาปลูกข้าวโพดกันหลายบ่จ้ะอ้าย
มันแล้วแล้วแต่โซนครับ
อ๋อ
ถ้าเขามีแรงน้ำเขาก็ทำกันเยอะ แต่ข้างในอะเขาจะทำกันเยอะ
ปลูกข้าวโพด ใส่สิบห้าฝาเด้ออ้าย ให้ผสมเองเลย ส่วนไกลๆนี่เขาก็จะมีปลูกข้าวโพดปลูกอ้อยบ่จ้ะ
ปลูกอ้อยปลูกมันทำนา
อืม อืม เดี๋ยวลองเบิ่งเนาะ เราลองใส่เบิ่งให้เขาเห็นผลิตภัณฑ์ของเราเบิ่งว่าเป็นแบบใด เผื่อเขาอยากมาชมสวนแปลงข้าวโพดเด้อ้าย บอกได้อยู่บ่ว่า อยู่หม้องนี้อยู่ตรงใดเข้ามายากบ่อยู่ไร่นี่สวนนี่อ้ายนี่
บ่ยากหรอกครับ ติดถนนหลักเหมือนกันครับ
ถนนลัดจากถนนใหญ่เข้ามาบ่จ้า
ครับ จากถนนใหญ่เข้ามา
เข้ามาจักไร่จักจักลึกบ่ติอ้าย
เข้ามา
จักกิโล
จากอันนี้มาไม่ไม่เยอะครับ จากทางดำมาต่อมาก็อีกประมาณสักสี่ร้อยเมตรห้าร้อยเมตรครับถึงที่ครับ
เข้ามาในไร่บ่เผื่อเขาอยากมาชมข้าวโพดบ่
ครับ
<laughs> เผื่อเขาสนใจข้าวโพด
ได้เลยครับ ยินดีครับ
บอกชื่อแหน่จ้าว่าเจ้าของสวนแม่นผู้ใดน้อ
ผมพุทธิพัฒน์มูลสาครับ พุทธิพัฒน์มูลสา
เบอร์เบอร์โทรด้วยค่ะ
เบอร์โทรศูนย์แปดแปดเก้าเก้าสามห้าห้าเจ็ดเก้าครับ
สวัสดีครับพี่วีระ
ครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้เราพาพี่วีระเข้าสู่ช่อง Dr. Gon Channel นะครับ
ครับ
ได้พา ท่านผู้ชมได้มาเยี่ยมชมสวนพี่วีระด้วย
ก็สำหรับผมนะครับ และผมก็ตอนนี้ก็ยังใช้ใช้ อาร์ ดี อยู่เป็นประจำ ใช้เป็นประจำ ก็สิบห้าวันจะครั้งหนึ่ง
ครับ
สิบห้าวันจะครั้งหนึ่งโดยฉีดพ่น
ครับ
ใช้ปั๊มความสูงพ่น ครับ
ครับ
แล้วก็ ก็ประจำเดือนอยู่แล้วเนาะทางทีมงานดรก่อนก็ได้มาเอา
ครับ
เอา โดรนพ่นให้
ครับผม
ครับบริการฟรี
ครับฟรีครับ
นี่คือสร้างความมั่นใจให้กับผม
ยาช้าหรืออะไร
เป็นอย่างมาก
เนี่ย
ครับ
กับ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง
เห็นนักเลย
ครับ
ครับ
เนี่ยวันนี้ถ้าไปตันเนี่ยคือตอนวันเนี่ยเอามีดถอดอันน้อยดีกว่า
ก็ทุกครั้งก็จะขอบคุณ ดรกรที่ นำผลิตภัณฑ์ดีๆมา
อันนี้มันใหญ่ นะ
ให้ชาวสวนได้ใช้กัน
ไปแล้วครับ
ครับ
ขึ้นเสร็จแล้ว
ขอบคุณครับ
ประหยัด
ใจจริง
ประหยัด
สี่โมง
ประหยัด ประหยัดเงิน ประหยัดแรง
เดี๋ยวไปก้อยเสือลง
ครับ แล้วก็
ตอนถึงงานนี่
ไม่เป็นอะไรต่อสุขภาพเราด้วย
ครับผม
เอาขึ้นรถเลย
ตอนนี้ก็ วัดลำต้นกันก่อนเนาะ
ก็คือทางทีมงานของดรกรมาเนี่ยก็คือตรวจสอบสภาพดินตรวจสอบสภาพลำต้นและใบให้ด้วยนะครับ
ขึ้นแล้ว เสร็จแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึงตอนแล้วไปเจอเอาขึ้นอ่ะ เดี๋ยวนะผมขึ้นคนเดียว
ใบใช่ไหม
เออได้อยู่ ลงมา
เราวิธีการที่เราจะวัดเอ่อ
ไป
diameter ของต้นนะครับ
เดี๋ยวไปพ่นทางเขาก็
เราจะจับที่พื้นขึ้นมาโดยประมาณหกสิบ
ได้เขาไปไหนกัน
เซนติเมตร แล้วเราจะเอาจุดตำแหน่งนั้นเป็นจุดวัด diameter ของต้น
เดี๋ยวพ่นนี่แล้วไปสอง ตะวันสองแรกก็ได้ห้า
เพื่อ การวัดนี้เพื่ออะไรครับ
ผม
เพื่อที่จะให้รู้ว่า ขนาดไหนที่จะควรจะ
จะไปกินข้าว
ไว้ลูกได้นะครับ
คนนี้คนเดียวเนี่ย
ดรกรแนะนำว่า diameter ของลำต้นที่ควรจะไว้ลูกได้ดีจะอยู่ประมาณ
เราจะไปแล้วนะ
ห้าสิบ เซนขึ้นไปจะดีนะครับ ที่เราต้องวัดนี่คืออประกอบความมั่นใจว่าเมื่อมันติดดอกปุ๊บแล้ว diameter ของต้นอยู่ประมาณไหนเราจะไว้ลูกแล้วต้นจะไม่โทรมต้นจะไม่แย่อะไรอย่างนี้
ต้อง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 ลำต้นประมาณไหนถึงจะติดลูก
ห้าสิบ เซนครับ
ห้าสิบ
นี่
ห้าสิบเซนจะดี
นี่ได้สามสิบ
ตอนนี้อยู่ประมาณ สามสิบ เซนนะครับ
ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยเราเราใช้เอ่อเอ่อปุ๋ยหรืออะไรดูแลบ้างครับ
อ่าก็ฉีดพ่น อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเมื่อก่อนก็จะฉีดพ่นทุกเจ็ดวันใช้เป้เป้เป้สะพายฉีด รดตามต้นนะคะแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ ครับ
มีโดรนดรกรนำโดรนมาฉีดพ่นให้
อ๋อดรกรแนะนำมานะครับ
ใช่ค่ะแนะนำให้ให้อ่านำโดรนมาฉีดพ่นให้ก็จะถี่ขึ้นสามสามวันต่อหนึ่งครั้งเพราะว่าช่วงนี้แมลงมันลงเพราะว่าเขา เอ่อเขาดูดข้าวดูดอะไรกันแมลงมันลงเขาจะฉีดถี่
อ๋อที่ผมสังเกตนะฮะที่เดินดูเมื่อสักครู่เนี้ยตอนนี้มันเริ่มออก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 ลูกลูกอ่อนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะออกลูกแล้วค่ะออกดอก
มันทุกต้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะเริ่มเริ่มออกดอกออกลูกคือรอบแรกก็ตัดออกไปบ้างแล้วนะคะเพราะว่าลำต้นเขายังไม่แข็งแรงและอายุเขายังไม่ได้
เออ
เราก็กลัวว่าต้นเขาจะตายเพราะมันยังไม่แข็งแรงเราก็ยังไว้ไม่ได้แต่
อ๋อ อ๋อ
หลังจากหกเดือนก็เริ่มไว้ได้แล้ว
ครับ ซึ่งตัวเนี้ยนะฮะอย่างที่คุณบิดนะฮะบอกว่าใช้แค่ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งอย่างเดียวซึ่งจากที่ผมดูเนี่ยนะฮะก็ มันก็เริ่มออกลูกอ่อนแล้วทุกต้นเลยนะครับแล้วก็ใบเนี่ยสังเกตว่าถ้าเป็นใบใหม่ๆเนี่ยฮะแมลงแทบจะไม่ได้กินเลยฮะไอตัวที่ใบมันกินจะเป็นใบเก่าๆอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
อืม เอา
เขาฉีดพ่นถี่ขึ้น
ใช่เพราะเพราะฉีดพ่นถี่ขึ้น
ใช่
อ่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทำการตรวจวัดค่าดินกันดีกว่านะครับตัวนี้นะครับเรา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 จะ อุปกรณ์ตัวนี้เราจะปักเข้าไปในดินประมาณห้าเซนติเมตรทิ้งไว้ประมาณสักสามนาทีให้ค่ามันเสถียรก่อนนะครับอันนี้เราปักมาแล้วเกินสามนาทีละ วัดค่า pH ของดินได้ตอนนี้อยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ค่อนมาทางเป็นกรดแต่ว่าค่า pH สำหรับฝรั่งแล้วนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดศูนย์ ถึง ห้าจุดสอง เพราะฉะนั้นถือว่าค่า pH นี้เป็นค่า pH ที่ยังเหมาะสมอยู่กับต้นฝรั่งนะครับ
ครับมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ กำลังออกดอก ออกดอก เต็มไร่เลยนะครับ ได้ผลผลิตแล้วนะครับ ก็ ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ตัวเดียวนะครับแปลงนี้ทดสอบ ใช้สารตัวเดียวนะครับ สร้าง สร้างงานสร้างเงินนะครับ ตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ เนี่ยได้ผลแล้ว ไม่กี่เดือนเองนะครับ เป็นเป็นสวนได้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เป็นสาร ธรรมชาติจากงานวิจัยนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ นะครับ รายงานโดยดร.กรนะครับ ส่วนนี้ก็ กำลังเริ่ม ทำเงินแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาไปขาย เป็นมะม่วง น้ำปลาหวานนะครับ
อืมกรอบมาก
มะม่วงครับ
แต่ก่อน
คิดว่าไม่ได้ขายเลยนะ
มะม่วงปลอดสารพิษกรอบด้วย
ปลอดสารพิษของ
ไม่ต้องล้างเลยเนี่ยกรอบเลยอืม
ของดรกรนะคะ มะม่วงมันกรอบจริงๆพันพันอะไรนะป้า
แก้วขมิ้น
อือหือ
แก้วมะขมิ้นค่ะ
อือหื
กรอบ
อ
กรอบ
อร่อย
กรอบอร่อย
อร่อย
มาเลยพี่น้องเอ้ยมากินแกงบกม่วงน้ำกัน อืม อืม
ท่านภูมิใจมาก อืม
อืม
เนี่ยช่วยเหลือชาวบ้าน
กินอย่างปลอดภัยเลยละ มาหยุดมา
สำเร็จ ประหยัด
ประหยัดลดต้นทุนขวดหนึ่งได้ตั้งสามสิบไร่หนุนเนาะ
ปลอดสารพิษ
อืม
กี่ปีถึงจะออกลูกครับ
อ๋อปลูกก็สามปีเข้าสี่ปี
อืมมาเลยอืม
เนี่ยได้ผลงานขนาดนี้
แซ่บ
ดินที่นี่แรงมากไม่ค่อยมีน้ำ ฝนไม่ค่อยมาตก ถ้าว่าฝนอุดมสมบูรณ์คงจะเยอะกว่านี้นะ
แซ่บอย่าบอกใครเลยได้เนี่ยบอกม่วงเราตื่นเห็นมั้ย
อืม
อืม อ
โอ้สุดยอดใหืม่
ม
ไม่เปรี้ยวด้วยนะ กินดู
ไม่เปรี้ยวเลยกินจะกรอบเลยนะ
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวด้วย
กรอบ
รสชาติดีมาก เนี่ยติดรุ่นใหม่ก็เป็นพวงเป็นพวง น่าภูมิใจภูมิใจ
ตื่นมาหาโดนนั่น
ถ้าเป็นของเราก็นอนไม่หลับแล้ว ดีใจ
มันออกมาเรื่อยๆเนาะป้าเนาะ
อืมออกมาเรื่อยๆ อืมดู
อืมต่อเนื่องมันมันมันไม่สลัดลูกนะ
อืมมันสลัดลูกอะ
ติดแค่ไหนแค่นั้นเลยนะ
อื
เนี่ย
มบัง
ชอบแค่ไหนแค่นั้นเลย
กรอบอร่อย อยากกินเขาเลยเนี่ยมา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 
ครับคลิปนี้นะครับเรามาอยู่ที่สวนมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ อยู่ที่บ้านวังเบนนะครับ อำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์ ตัวนี้นะครับ สวนมะม่วงนี้นะครับเป็นสวนที่ได้มีการทดลองใช้สาร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ผลงานวิจัยของดร.Gon Sukkasem นะครับ เราตอนนี้เรามาติดตามผมครั้งที่ยี่สิบแล้วนะครับ เอ่อตัวนี้ได้มีการใช้สาร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ได้ใช้สารตัวอื่นเลย นะฮะ จากการที่เรา ได้เดินสำรวจดูเนี่ยนะฮะ จะเห็นว่า มีการออกลูก เป็นลูกที่โตและขนาดใหญ่สามารถเก็บได้แล้วเนี่ยฮะก็ไม่อยู่หลายต้นเลยนะฮะ บางต้นนี้ก็แบบ ต้นออกผลดกมากๆเลยอย่างต้นนี้นะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับเป็นพวงเลยครับ เนี่ยสามารถเก็บไปได้ไปกินได้แล้วนะครับ ส่วนช่อนี่ก็มีทุกต้นแล้วนะครับ พร้อมที่จะเติบโตเป็นลูกแล้วก็เป็นผล ขณะที่โตขึ้นไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้มาจากการที่เรา ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ
มัน
อะไร โอ้ต้นสตรอเบอรี่ตายคืองามแท้
นะ นะเริ่ม
แม่
ที่แรก
แต่ก่อนนี้มันเป็นแบบไหน
โอ้ยใบเหลือง
มันจะตายอ่ะ
ใบเหลืองแห้ง
อ่า
ยากก็เอาตะไคร้มาตัดใบแห้งออก
อืมนี่บอ
อ่าถอนหญ้าออก
อื
อ่า
ม
นี่ปุ๋ยมันไม่ให้กินนะครับนี่
ถอนหญ้า ปุ๋ยยังหมดเลยฮือแต่
เนื้อ สิตายแล้วบ่ตายแล้วบ่
ฉีด ฉีดพ่นอาดีอย่างเดียว
ครับอันนี้
อืม
ปุ๋ยก็ไม่ไม่ได้ไม่ให้ไม่ให้ได้ให้ปุ๋ยนี่
โอ้ยนี่มันแตกยอดเนาะ
เออ
ครับ
โอ้นี่นี่นี่
นี่เข้าอ้วนมาแล้วนะ
เริ่ม เริ่มออกไหวแล้ว
อืมอืม
อ้วนเลยโอ้ยเป็นดอกแล้วแม่เป็นดอกแล้วเนี่ย
อืม
อืม
ปุ๋ยก็ไม่ไม่ได้กิน
อืม
มีกินแต่ดีอย่างเดียว
อ๋อ
มารอบที่แล้วนี่ยังยังบ่ขนาดดีบ่
เอา
หมอ
เอาทีนี้มันแห้งหมดแล้วยอด
อืม
จะตายแล้ว
อ่า
<laughs> แต่นี่ฟื้นแล้วเนี่ยเนาะ
ฟื้นแล้ว
อืม ฟื้นได้นี่รอดตายแล้วนี่ แล้วที่พ่นแบบไหนนี่
เป้กระพ่นเลยพ่น
ไทเป้
เป้ใช้เป้อะ
อ๋อ โอ้ฟื้นแล้ว
มันจะตายแล้วนี่ตอนนั้นอ่ะ
ดีใจได้ไหมแม่
ดีใจกับนี่ก็พี่บอกให้อย่าเอามาคนคนแตงโมน่ะ
อ๋อ
ใส่ให้เตอที่น่ะ
อ๋
อืม
ให้เตอมาช่วย
อจ้ะ
คน
โอ้ย
ใครกินติดใจทุกคน
ครับ
มะม่วงฉีดอาดีเมื่อปีที่แล้วนี่โอ้พวกปลัดอำเภอปลัดจังหวัดมาเอาไปกินเนี่ยติดใจกันทุกคน
ครับ
ต้องมามาถามรอบสองว่าหมดหรือยัง นี่ปีนี้เริ่มเริ่มโตแล้วลูกยังแต่ยังไม่เต็มที่
อืม
มันประมาณสักสามลูกโลอ่ะ
อืม
สามลูกสี่ลูกโลอะ
ครับ
พวงหนึ่งก็จึง สี
ปี่ปีนี้
ห้าลูกเนี่ยเนาะ
ปีนี้ติดเยอะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ติดแล้วนะ เห็นฝนตกแล้วก็ลมมา
ปีที่แล้วนี่ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะป่าเนาะ
ต้นมันเริ่มใหญ่ขึ้นไงได้อีกหน่อยจะเป็นพันลูก
อืม
อืม
อีกสองปีอะเป็นพันลูกอะ
อ่านี่นี่หลุดไปแล้วนะเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าเขา
หลุดไปแล้วเนี่ยสองลูกเนี่ยสองหน่วยเนี่ย
<laughs>
เหลือสองหน่วยเนี่ย
สองหน่วยอะ
เหลือ อีกสองหน่วยดกแห้งเนาะปีนี้ลกแห้งเนาะ
แล้วอีกสักสองอาทิตย์ลูกจะเริ่มเลยเนี่ย นี่
อืม
อืม
มันยังยังใหม่อยู่ยังเล็กอยู่
ปีที่แล้ว กี่กี่ลูกปลาต้นเนี้ย
เมื่อปีเดียวประมาณสักสามโลสามร้อยมั้ง
สามร้อยลูกบอก
ใช่
โอ้เดี๋ยวปีนี้ลองนับดูนะว่ามันจะได้กี่ลูก
มันนับไม่ทันสักที
เยอะเกิน
ปีนี้ว่ามันมันดกชายๆนี่แต่บนยอดบนยอดตั้งมันจะไม่ได้ยอดไม่ได้ลูกลมมันตีหลุดหมด
ครับ ครับ
ลงด้านข้างเนาะลมมันแรง
มันจะได้ด้านข้าง
อืม
อืม
รอบๆต้นเนี่ยจะได้
อืม
เดี๋ยวให้ใหญ่หน่อยเป็นพันๆลูกอะ
ครับ
อืมต้นเดียวนี่ก็โอ้โห
นี่มันยังเล็กนี่เพิ่งสามปีเองเนี่ย
อ่า
มะม่วงสามปี
อืม
สามปี
ใช่ปลูกที่หลังเงาะไอ้หลังที่หลังทุเรียน
ครับ
อืมอันนี้แก้วขมิ้นเนาะ
แก้วขมิ้น
อืม
ต้นนั้นต้นนู้นก็แก้วขมิ้นต้นนู้นออกดอกออกลูกทีหลังลูกยังเล็กกว่า
ค่ะ อ๋อ
อืม
โหนี่กระดกมากเลยเนาะ
มันก็ดกดกไปแถบเดียวเพราะออกลูกแถบเดียว
อืม
หวานกรอบไปได้เนี่ยถ้าสุกเนาะ
สุกโออร่อยเนื้ออร่อยหวาน
เออ
หวานหอม
ติดต้นเลยเลย อืมนี่ทางนี้เนี่ยดกมาก
มันไอ้ฝั่งโน้นกำลังเพิ่งออกดอกทีหลัง
ไปกินทั้งปีเนี่ยต้นนี้เนาะ
กินกันส่งส่งไปให้ลูกทีโอ้ยใส่กล่องใหญ่ๆทีสองกล่อง พอเราอยู่นี่เราก็แจก
ครับ
กินไม่ไหวไม่ไหว
ไปนี้เขาก็แจกไม่ได้ขายหรอกผมแจกหมด
ครับ
อืม เยอะเกินเนาะเนี่ยฝั่งนี้โอ้โห
แจกคนโน้นมั่งคนนี้มั่งยิ่งทับทิมนะไม่เคยได้ขายแล้วแจกหมด
เออ
ลูกไหนลูกไหนแกะบางทีมันขยายไม่ทันเปลือกระเบิดผมก็เก็บให้เขาไปเลยใครผ่าน
อืม อืม
อืม
มามาก็เก็บให้เขาไป
อ่า
อืม
โอเค ครับ
ต้นเล็กๆนี้ได้ขนาดนี้อันว่าดกเรียกว่าดกแล้ว
เนาะ
ใช่ถ้ามันดกกว่านี้ก็ไม่
สามปีเองนะขนาดลูกนะ
ดกกว่านี้ก็ไม่ไหว
นี่ถือว่าดกแล้วเนี่ย
ก็ปลูกทุเรียนได้ปีกว่าแล้วถึงได้ปลูกนี่ทุเรียนนี่เพิ่งได้สี่ปี
โอ้โหลูกใหญ่เนี่ย อืม
อ่า
คือสามปี
ของด็อกเตอร์เขาปลูกไว้ที่อุตรดิตถ์เนี่ยก็กำลังเริ่มละ
เดี๋ยว
เริ่มเพิ่งเริ่มปีแรก
ดอกเนี่ยกลับไปรอบนี้เนาะน่าจะเป็นลูกที่นี่ใหญ่แล้วเนี่ย
อืม อืม
น่าจะพอ
ครับโอเคครับ
นี่นี่นี่น่าจะเท่านี้แหละ
อืม
นี่นี่
อืม
ถ้าไปรอบนี้นะ
อืม
ที่ที่ที่ได้ด็อกเตอร์นะคะไป
อืม
แต่ของท่านด็อกเตอร์เขาปลูกเยอะโอ้โหดอกนี่เยอะมากเลยขึ้นเหมือนของป๋าเลยเนี่ย
อืม
ใช่
อย่างนี้เลยเหมือนกัน
ออกทุกยอดเลยนะ
ออกทุกยอดทุกนี่เลย
มันแตกใบอ่อนตอนแรกมันออกชุดแรกมาอยู่ตอนแรกออกไม่เยอะเราพอดีฝนตก ฝนตกเลยแตกยอดอ่อน
ทุเรียนต้นนี้นึกว่าจะไม่รอดเนี่ยแตกยอดเลยเนี่ยป๋าเนาะ
แตกยอดแล้วไง
แต่ก็
นี่
ตอนแรกปลูกใหม่ๆยังไงก็ไม่ยอมแตกยอด
อืม
เออ
พอฝนตกมาฝนหยุด ก็เลยมันสลัดใบลงนี้ใบแก่หลุดหมดเลยใบอ่อนเริ่มอ่อนเต็มเลย
อืม
เพราะว่ามันมันไม่มีที่บังด้วย
ที่บางเขาบอกว่าหาทำผลิตยาป้องกันลมหน่อยนะ
เออ จะบอกด็อกเตอร์
ครับ ใช้กี่ซีซีครับ
สามซีซีค่ะถังเป้เราสิบหกลิตร
อันนี้อ๋อ ครับผม แค่ประมาณครึ่งฝาในเนาะอ่า
ใส่นิดเดียว ถ้าเต็มนี้มันจะแปดซีซี
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง
เอาดีสองห้าหนึ่งตีไปเลยจ้าโอเค
ไม่ต้องไม่ต้องเขย่านะ
นั่นเลย
อ่าปิด
ฉีดพ่นได้เลย
เพราะเขาจะแตกตัวดีแตกตัวได้เร็ว
อันนี้เราใช้เป้ฉีดพ่น มันฝรั่ง ไม่ใช่มันฝรั่งฝรั่งอะไรนะฝรั่งกิมจู
ฝรั่งกิมจู
พันฝรั่งกิมจูกับอะไรนะ
สุยมี่
ซุยมี่
สุยมี่กับกิมจู
ยากยากอ้าวเปอาฉีดพ่นนะคะ
เปิด
บำรุง
เปิดทวิตเปิดทวิต
ว้าว
ต้นไหน
อ่าค่ะ เอาเส้นมาต้นนั้นเลยอ่าโอเคบำรุงดินบำรุงนี่ฉีดพ่นไป
พ่นสูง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 เลย
โอเค นั่นแหละ ฉีดนิดนึงนั่นแหละพี่ใหม่นั่นแหละข้างบนให้ตรงนะ อ่า ไปอีกต้น ไปนั่นแหละ นี่ใช้ ไอ จี สองห้าหนึ่งเพียงตัวเดียวบำรุงดินบำรุงต้นนั่นแหละ หนอนแมลงไม่มารบกวนเนี่ย นั่นแหละฉีดพ่นนั่นแหละป้าย บำรุงดินนะ
ฉีดให้ทั่วเอาโอเค
เออ มีลูกแล้วเนี่ยฝรั่งเนี่ยแค่เดือนเท่าไหร่นะกี่เดือนเองเนี่ยลูกขึ้นแล้วเนี่ย
โอ้ยขึ้นไปเยอะแล้วหลายรุ่นแล้ว
โอ้
โอเค
พูดด้วยครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับพวกเราทีมงานของดรกรสุขเกษตรนะครับ จะมาทดลองฉีดพ่น สารเสริมประสิทธิภาพ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะครับ โดยใช้ถังฉีดพ่นยาเนี่ยนะครับวิธีการฮะเราก็ฉีดไปที่โคนต้นด้วยนะฮะแล้วก็ฉีดไล่ไปตามลำต้น นะครับ รวมถึงไปถึงใบเนี่ยฮะฉีดไปเลยนะครับ ให้ทั่วนะครับ
ฉีดเร็วๆเลยไอ้
ฉีดฉีดให้สูงสูงดันสูงสูงเลย
ฉีดพ่นสูงๆเลยพ่นลงไปเลยสูงๆนั่นแหละเห็นไหมหน่วยมันแตกยอดดีน่ะฉีดพ่นไปเลยเปล่าฉีดได้วันที่ยี่สิบเจ็ดเข้าไปดูดีเจกัน
นะ
เราต้องเตรียมงานได้เปล่าเฮ็ดงานไหน เดี๋ยวเราจะไปดูดีเจกันในเรื่องขอเป่าเบิงถุงสิที่ลาดได้
เนี่ยยังถ้าเราฉีดฉีดต้นมะม่วงนะพวกเพี้ยเพี้ยกระโดดเพี้ยดำๆอ่ะเขาเขาจะไม่มารบกวนเลย นะเออนี่แหละ นะครับนี่
ยอดยอดฉีดหรือยังคะพี่
เออฉีดเอาฉีดให้ทั่วทั่วเออโอเค อ่า <laughs> เอาเอาละเอาอันนี้ อันนี้ต้นอะไรเอ่ยต้น
อ่าอันนี้ต้นพญาเสือโคร่งค่ะ
พญาเสือโคร่งเอาฉีดได้ฉีดได้ครับฉีดได้เลยเอาฉีดให้เออนั่นแหละ อ่า นี่แหละฉีดได้ทุกพืชนะครับฉีดได้ทุกพืช นี่แหละพืชผักผลไม้ได้หมดทุกอย่าง ดอกไม้นะ ดอกไม้กล้วยไม้ฉีด
กล้วยไม้ค่ะพี่ใหม่อันนี้กล้วยไม้
เออเออนั่นแหละ
กล้วยไม้
ครับ
ก็อันนี้กล้วยกล้วยหอมทองนะคะ
ครับกล้วยหอมทองนะครับก็คือเหมือนเดิมนะครับฉีด เน้นฉีดบริเวณดินให้ทั่วนะครับแล้วก็ลำต้น ฉีดไม้ทั่วเลยใบพวกนี้นะฮะลด ลดการรบกวนของแมลงด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยบำรุงดินด้วยนะครับ
ช่วยปรับสภาพดินอ่าต้นนั้นด้วยต้นกระท่อมนั้นเออฉีด
ต้นกระท่อม
อ่า อันนี้เราปลูกแบบธรรมชาติเลยนะครับเนี่ยไม่มีไม่มียาฆ่าแมลงไม่มีอะไร มารบกวนนะครับเราใช้ธรรมชาติเลย
ปลอดภัยด้วยนะครับ
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋อ
ม่วง
ตัวนี้เป็นอะไรครับคุณผิง
อันนี้เป็นกระท่อมค่ะ
ครับ
เออ
ฉีดพ่นได้เลยนะคะโคนมาปลายปลายมาโคนได้เลยค่ะ
ต้นเราก็ฉีดเลย ฉีดให้ทั่วนะครับทั้งโคนต้นบริเวณดินแล้วก็ทั้งใบ
ฉีดเลย
ลำเอ่อพี่ใหม่ฉีดตรงโคนต้นหน่อย โคน ตรงโคนตรงดินดินด้วย
ฉีดใบ
ช่วยบำรุงดินด้วยนะครับตัว อาร์ ดี สองห้า ตัวนี้ช่วยให้ดินแตกตัวสารแตกตัวได้ดี
อ๋อ ใช่ค่ะแมลงไม่มารบกวนค่ะอันนี้
ฉีดใบฉีดให้ให้ครบเลย
ใบใบด้วยค่ะอันนี้เน้นใบเลยค่ะ
ก็คือพยายามฉีดให้ทั่วนะฮะทุกใบแล้วใช่ไหมฮะมันจะช่วยลดแมลงรบกวนได้ถูกไหมครับตัว
อ่า อืม
อาร์ ดี สามห้าหนึ่งหรือ ดี สามป้องกันการรบกวนของแมลงด้วยครับ มันฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่ง
เอาฉีดให้ถึงทั่วทั่วใบทั่วใบเออ นี่นะครับ ไม้ดอกไม้ประดับครับได้หมดทุกทุกชนิดนะครับผม นั่น
ฉีดให้ทั่วนะครับทั้งโคนตรงบริเวณดินแล้วก็ใบ
อ่าว่าฉีดฉีดฉีดดินก็จะบำรุงดินไปด้วยนะ โอเค
สวยเลยเนาะสะอาดด้วย เนี่ย
ต้นโตต้นบวบต้นแล้ว
อืม
แตกยอด
ตอนมายังเล็กๆอยู่เลย
ครับเล็กยัง
เนาะ
ไม่มีไม่มียอดแตกเลยครับ
เออ
ครั้งแรกครับ
รู้สึกจะ เอ่อประมาณนิ้วก้อยเลยมั้ง
ครับเนี่ย รุ่นนี้มาช่วง
อืมเออ
แรกไป
นิดเดียวเอง
ครับ
อันนี้ใหญ่แล้วเนี่ย
ต้น ครับ
จะเท่าดำมีดแล้วเนี่ย อืม พริก พริกก็ออกลูกเต็มไปหมด เนี่ย ดีทุกต้นเนาะ
ครับหรือต้นแตกยอด
เนี่ย อืม แต่ยอดทั้งสวน ดดินจะนุ่มมากกว่าเดิมไหม อืม วีถ่ายรูป
เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจ รวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกิน